สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเนิร์ดนะคะ อยู่ที่พัสมนสาขานครปฐมนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆ อยากจะแชร์เกี่ยวกับการดูแลผิวพรรณยังไงนะคะ ให้ขาวกระจ่างใสนะคะ เนิร์ดก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ฉีดผิวสูตรพัสมนคลินิกเหมือนกันแต่เป็นสูตรออร่าบิงนะคะ ตัวนี้นะคะคุณหมอพัสมนเนี่ยคิดค้นมาเพื่อฉีดผิวให้กระจ่างใส แล้วก็ให้ในปริมาณที่ไม่อันตรายนะคะ แล้วก็ระยะการฉีดนะคะอยู่ในความที่เหมาะสมด้วยนะคะสำหรับเนิร์ดนะคะไม่ได้แค่เพียงฉีดผิวอย่างเดียวนะคะเนิร์ดก็ยังจะทานกลูตาไทโอนตัวนี้เอ้ยคอลลาเจนตัวนี้ด้วยนะคะ นี่คอลลาเจนตัวนี้นะคะ แล้วก็ทานกลูตาไทโอนตัวนี้ด้วยนะคะ ทานสองตัวนี้นะคะ ทุกเช้าเลยเวลาท้องว่างนะคะ ถามว่ากลูตาไทโอนสำคัญไหมก็สำคัญนะคะกลูตาไทโอนนะคะเป็นสารกระตุ้นนะคะกลูตาเอ่อไทกลูตาไทโอนในร่างกายของเรานะคะ กระตุ้นให้ผิวเนี่ยเกิดความกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ ส่วนคอลลาเจนนะคะสำคัญไหมสำคัญค่ะ เอ่อคอลลาเจนนะคะเป็นโปรตีนอย่างหนึ่งที่ร่างกายต้องการถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเราอายุเยอะมากขึ้นนะคะ การสร้างคอลลาเจนในร่างกายของเราก็จะลดน้อยลงนะคะทำให้ผิวเราเนี่ยเหี่ยวนะคะ ไม่เต่งตึงนะคะสำหรับ ใครนะคะที่อยากต้องการดูแลสุขภาพผิวนะคะ ให้ดูสวยกระจ่างใสและเต่งตึงดูอ่อนเยาว์ตลอดเวลานะคะเนยก็แนะนำสองตัวนี้เลยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะทางเพจพัสมนนะคะ หรือใครที่แบบไม่สะดวกนะคะที่จะมาซื้อทางคลินิกนะคะ ก็สามารถนะคะเอ่อ inbox มาซื้อได้นะคะ มีการจัดส่งให้นะคะ แล้วก็นะคะ สองตัวนี้เนี่ยพอเนื้อทานแบบทุกเช้าละตอนท้องว่างแล้วเนื้อก็รู้สึกว่าผิวเนี่ยกระจ่างใสมากขึ้น แล้วก็ดูอ่อนเยาว์ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเอ่อยาสเอ่อยาสองตัวนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ร่างกายเราต้องการนะคะ แล้วก็สูตรของทางคลินิกพัสมนเนี่ยคิดค้นมานะคะ เอ่อไม่อันตรายนะคะ สามารถซึมเข้าสู่ร่างกายได้ตามปกติเลยนะคะสำหรับใครนะคะสนใจนะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามทางเพจนะคะ ของพัสมนคลินิกได้นะคะ แล้วก็ ไลน์ แอดนะคะเออพนักงานและแอดมินนะคะ ยินดีตอบทุกคำถามค่ะสำหรับวันนี้นะคะเนยก็ขอฝากยาสองตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ กินแล้วดีจริงๆนะคะ แล้วสำหรับการทานยายังไงให้เห็นผลนะคะ ก็ทานตามที่เนิร์ดบอกเลยนะคะ คือทานตอนท้องว่างนะคะ ร่างกายจะดูดซึมได้ดีนะคะ ก็วันนี้นะคะเนยก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ครั้งหน้านะคะจะมาแชร์ความรู้อะไรดีๆ ก็อย่าลืมติดตามทางเพจพัสมนคลินิกนะคะ บ๊ายบายค่ะ